สวัสดีค่ะ เซลแยมนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายรถโตโยต้าป้ายแดงค่ะ แยมประจำอยู่ที่โชว์รูมโตโยต้านครธนสาขาบางบ่อนะคะ และ EP นี้ค่ะ แยมจะพามาชมตัว Leader S นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าตัว Leader S อะค่ะ มีอะไรที่แตกต่างจาก Leader G หรือรุ่นปัจจุบันบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
มาเริ่มจากบริเวณส่วนด้านหน้ารถกันก่อนนะคะ ด้านหน้ารถค่ะ ถ้ามองแล้วก็จะเหมือนกับตัว Leader ปัจจุบันเลยค่ะ จะไม่ได้แตกต่างกันนะคะ โดยเรื่องของไฟ ไฟตัดหมอกกระจังหน้าค่ะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นคือล้อแม็กค่ะ ลายล้อแม็กก็จะเป็นเฉพาะสำหรับตัว Leader S นะคะ โดยลายล้อแม็กนี้นะคะจะมีขนาดอยู่ที่ 17 นิ้วค่ะ เบอร์ยางนะคะก็จะเป็น 265/65 R17 ค่ะ และยางอะไหล่ค่ะก็มีขนาดเท่ากันนะคะ แต่จะเป็นแบบล้อกระทะเหล็กค่ะ ที่ติดมากับโรงงานนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็ยังจะเหมือนตัว Leader ปัจจุบันอยู่นะคะ Leader G Leader V เหมือนกัน แต่สิ่งที่ตัดออกไปนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันก็คือระบบ BSM นะคะ BSM นะคะก็คือระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างนะคะ มาถึงบริเวณด้านท้ายรถค่ะ บริเวณด้านท้ายรถก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนคือไม่มีเซ็นเซอร์รอบคัน ไม่มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ แต่ยังคงมีกล้องมองหลังขณะถอยให้อยู่นะคะ ภายในเหมือนเดิมค่ะ มีการพับเบาะได้เหมือนเดิมนะคะ ลักษณะการพับก็เหมือนตัว Leader ปัจจุบันเลยค่ะ ลักษณะการปิดเปิดฝาท้ายนะคะ ก็ยังเป็นเหมือนตัว Leader G ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะสำหรับตัว Leader S ค่ะ ตัว Leader S ตัวนี้นะคะจะไม่มีคิ้วหลังคาด้านบนมาให้นะคะ ก็จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้เลยค่ะ เข้ามาดูภายในรถกันบ้างนะคะว่าตัว Leader S นะคะจะแตกต่างจากตัว Leader ปัจจุบันยังไงนะคะ เข้ามาดูด้านในตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านในตัวรถนะคะจะเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ ในส่วนของเบาะนั่งค่ะ เบาะนั่งจะเป็นผ้านะคะที่มีคุณภาพสูงค่ะ ให้สัมผัสนุ่มนั่งสบายนะคะ ไม่ระคายเคืองผิวค่ะ และลายของเบาะนะคะ ลายผ้าค่ะ ก็ให้ความรู้สึกหรูหราด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยรถยนต์ค่ะ จะเป็นแบบยูนิเทนนะคะ ตกแต่งด้วยแถบสีเงินค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัว Leader S นะคะ จะไม่มีแจ้งเตือนลมยางที่หน้าปัดมาให้นะคะ วิทยุเครื่องเสียงที่ติดมากับตัวรถนะคะ ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมค่ะ รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายได้เหมือนเดิมนะคะ Android CarPlay ได้ค่ะ แอร์ก็ยังคงเป็น Air Auto อยู่นะคะ ระบบของเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนะคะ พร้อม Sequential Shift นะคะ แล้วก็ฐานเกียร์เป็นสีดำเงาค่ะ สำหรับตัว Leader S นะคะ กุญแจค่ะจะเป็นลักษณะของ Jack Knife Key ค่ะ คือพับเก็บได้นะคะ
มาพูดถึงในเรื่องของราคาของตัวเจ้า Leader S ตัวนี้นะคะ จะราคาค่าตัวค่ะจะอยู่ที่ 1,239,000 บาทค่ะ ส่วนตัวสีขาวมุกนะคะ ก็จะเพิ่มเป็น อีก 12,000 บาทนะคะ จากราคาตั้งต้นค่ะ ราคาค่าตัวของเขาอะค่ะ ถูกกว่า Leader G นะคะ อยู่ที่ 1,601,000 บาท ถือว่าคุ้มนะคะ แล้วก็ยังมีแคมเปญพิเศษค่ะ ยังมีแคมเปญพิเศษอีกสำหรับ ตัวนี้รุ่นนี้นะคะก็คือรับดอกเบี้ย 0% นะคะสำหรับดาว 25 ผ่อนระยะยาว 48 งวดนะคะ เป็นดอกเบี้ยคงที่ค่ะ ถ้าหากสนใจยังไงสามารถติดต่อแยมได้ทางช่องไลน์นะคะ หรือเบอร์โทรที่แยมให้ไว้ที่หน้าจอได้เลยค่ะ จะนัดหมายเข้ามาดูรถสามารถเข้ามาดูรถได้นะคะ ที่โตโยต้านครธนสาขาบางบ่อค่ะ วันนี้แยมต้องขอขอบคุณสำหรับ ทุกการสนับสนุนนะคะ สวัสดีค่ะ